บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ดิฉันขอเสนอปัญหาความเดือดร้อนของชาวนากรณีราคาข้าวตกต่ำไปยังกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ท่านประธานคะปัญหาราคาข้าวตกต่ำนะคะดิฉันได้รับแจ้งจากนายดาวลอยเฉียงเมืองผู้แทนกลุ่มเกษตรกรชาวนาและกลุ่มผู้ใช้น้ำจังหวัดสุโขทัยว่าชาวนาเดือดร้อนมากนะคะปัจจัยการผลิตก็สูงขึ้น ทั้งนี้เมื่อวันที่ 23 มกราคม 2568 ดิฉันได้เสนอไปยังกระทรวงพาณิชย์ให้ช่วยด่วนค่ะ ขณะรอความช่วยเหลือเกือบ1 เดือนที่ผ่านมาค่ะราคาข้าวเปลือกก็ลดต่ำลงไปอีกอย่างน่าใจหาย ชาวนาหลายจังหวัดนะคะได้รวมตัวกันเรียกร้องเร่งรัดให้เหลียวแลแล้วก็ช่วยเหลือค่ะ ทั้งนี้เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมา ชาวนาสุโขทัย 9 อำเภอค่ะราว 300 คนพร้อมนายยกบรรพตสอนโตเทศบาลตำบลบ้านกล้วยกำนันนพดลทองสว่างตลอดจนผู้ใหญ่ปัญญาบ้านใหม่สุกเกษมได้มายื่นหนังสือต่อผู้ว่าที่ศาลากลางจังหวัดและยื่นหนังสือมายังดิฉันค่ะ โดยมีข้อเสนอ 4 มาตรการดังนี้ 1. ขอให้ประกันราคาข้าวเปลือกความชื้นไม่เกิน 15% ราคาไม่ต่ำกว่า 12,000 บาทต่อตัน ความชื้นไม่เกิน 25% ราคาไม่ต่ำกว่า 1 บาทต่อตัน มาตรการที่ 2 ขอให้ช่วยเหลือกรณีไม่เผาฟางและต่อสั่งข้าวอัตรา 1,000 บาทต่อไร่ มาตรการที่ 3 ขอให้ควบคุมราคาปุ๋ยยาปราบศัตรูพืชน้ำมันเชื้อเพลิง และ 4 ขอให้ช่วยเหลือลดต้นทุนปัจจัยการเพาะปลูกเมล็ดพันธุ์และอื่นๆค่ะ ท่านประธานคะจากการแก้ปัญหาที่ล่าช้ามากทราบว่าในวันพรุ่งนี้ค่ะ คณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติจะมีการประชุมหารือดิฉันขอให้นำทั้ง 4 มาตรการเข้าที่ประชุมด้วย ขอให้ลดขั้นตอนการแก้ปัญหาที่ยุ่งยากซับซ้อนขอให้มีคำตอบช่วยเหลือชาวนาอย่างเป็นรูปธรรมโดยเร็วค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
วันนี้ปัญหาราคาข้าวที่ตกต่ำครับส่งผลกระทบกับพี่น้องเกษตรกร ท่านประธานครับพี่น้องเกษตรกรที่วันนี้เขาผลิตข้าวให้เราทานในแต่ละวันแต่ละมื้อวันนี้เขาแทบจะยังชีพเลี้ยงครอบครัวไม่ได้ ปัญหาดังกล่าวนี้ส่งผลกับครอบครัวของเขาอย่างหนักนะครับวันนี้อยากสะท้อนให้ประธานทราบว่า รัฐบาลยังไม่ได้มีการจัดการในหลายด้านนะครับเรื่องของการจัดการน้ำราคาต้นทุนที่สูงขึ้นจากราคาปุ๋ย และวันนี้ ผมได้มีโอกาสหารือกับท่านนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยนะครับท่านปราโมทเจริญศิลป์ท่านได้เรียนว่าเราสนับสนุนงบประมาณปีละ200 ล้านเพื่อพัฒนาพันธุ์ข้าวแต่ว่าพันธุ์ข้าวที่เราได้จากงบที่เราใส่ไป12 ปีเราได้มา1สายพันธุ์ครับซึ่งนั่นหมายความว่าเราไม่สามารถที่จะแข่งขันกับตลาดเพื่อนบ้านเราได้ ทุกวันนี้เพื่อนบ้านเราสามารถที่จะพัฒนาสายพันธุ์ข้าวได้ปีละ1สายพันธุ์หรือ2ปีต่อ1สายพันธุ์เพื่อให้สามารถมีพันธุ์ข้าวที่ตอบโจทย์กับตลาดณปัจจุบัน ดังนั้นผมขอเรียกร้องนะครับให้ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ เร่งจัดการ ถ้าหัวไม่ส่ายหางจะไม่กระดิกนะครับดังนั้นก็อยากให้ท่านกำกับดูแลเป็นการด่วน ดังที่ท่านได้เคยมีนโยบายไว้นะครับว่าตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้วันนี้รายได้ไม่เพิ่มนะครับราคาตกต่ำไปถึง 6,000 บาทแล้วก็ฝากท่านประธานผ่านไปยังท่านนายก ขอบคุณครับ
ที่ผ่านมาก็จะมีข่าวพี่น้องชาวนา นะครับได้รับผลกระทบจากราคาข้าวที่ตกต่ำซึ่งข้อมูลราคาและต้นทุนการผลิต ผมก็เชื่อว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คงจะ ได้รับทราบแล้วนะครับวันนี้ผมได้รับมอบหมายจากตัวแทน ผู้ปลูกข้าวจากจังหวัดนครสวรรค์ นะครับขอให้นำเรื่อง เพื่อมานำเสนอผ่านท่านประธานไปนะครับ ก็จะมีอย่างดังนี้นะครับ1ขอให้รัฐได้มีการจัดโครงการประกันรายได้ข้าวเปลือกเจ้า ตันละ 12,000 บาทอย่างเป็นรูปธรรม 2. ขอให้มีโครงการชดเชยเยียวยาเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเพาะปลูกข้าว ไร่ละ 2,000 บาท รายละไม่เกิน 25 ไร่ 3. ขอให้มีมาตรการควบคุมราคาปัจจัยการผลิตต่างๆเช่นปุ๋ยเคมีสารเคมีเพื่อการเกษตรน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อการเกษตรและการขอให้แก้ไขปัญหาพันธุ์ข้าวปนเปื้อน 4. ขอให้รัฐ ได้มีโครงการพักชำระหนี้เกษตรกรเป็นระยะเวลา 2 ปี และ 5. ในระยะยาวขอเสนอทางเลือกให้รัฐรับซื้อผลผลิตข้าวเปลือกจากชาวนาเพื่อให้ผู้ประกอบการ ได้ไปซื้อจากรัฐบาลอันนี้เป็นแนวทางทั้ง 5 อย่างที่ทางกลุ่มเกษตรกรนี้ได้ฝากให้ผมนำเรียนซึ่ง จริงๆแล้วหนังสือฉบับนี้ได้ผ่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ก็คือท่านชุติพรเสชังไปแล้วนะครับผมก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งเพื่อที่จะสะท้อนให้ทางท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้รับทราบว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่เร่งด่วนและมี ผลกระทบในวงกว้างต่อพี่น้องเกษตรกรชาวนาซึ่งจะมีผลผลิตที่กำลังจะออกมาในต้นเดือนมีนาตอนนี้ออกมาแล้วนะครับแต่มีนาเนี่ยจะออกมาอีกเป็นจำนวนมากจึงขอให้ได้รัฐบาลได้รับ ข้อมูลตรงนี้นะครับและก็ได้โปรดพิจารณาหามาตรการในการที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาครับกราบขอบคุณท่านประธานครับ
ชาวนาที่ลงทะเบียนและยังไม่ลงทะเบียนรวมกว่า 100,000 ราย ได้รับความเดือดร้อนจากราคาข้าวตกต่ำ ขายข้าวได้เกวียนละ 6,000 กว่าบาท ต้นทุนการปลูกก็ 6,000 บาททำให้ขาดทุนและมีปัญหาหนี้สิน ผมจะขอฝากท่านประธานนำเรียนไปยังกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ช่วยเหลือชาวนา โดยผมได้รับฟัง ชาวนาได้เสนอดังนี้ครับ 1. ขยับราคาข้าวขึ้นเป็นเกวียนละ 9,000 บาทขึ้นไป เพื่อให้ชาวนาอยู่ได้ 2. ประกันราคาข้าวหรือจำนำราคาข้าว 3. ควบคุมต้นทุนการปลูก ราคาปุ๋ย ยา น้ำมัน และ 4. ให้เงินชดเชยกรณีเกษตรกรไม่เผา ตอสั่งข้าว เพราะว่าการอัดฟางข้าวต้องใช้เงินถึงต้นทุนถึง300 บาท และยังมีค่าขนส่งอื่นๆอีก และช่วงนี้ก็ยังมีสินค้าเกษตร นอกจากข้าวที่ราคาตกต่ำ คือมันสำปะหลังและข้าวโพด ผมจะขอฝากท่านประธานนำเรียนไปยังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงพาณิชย์ด้วยครับ